Sir yes sir HG P408 Humvee Military Vehicle รถบังคับที่จะทำให้คุณลืมคำว่ารถจีนที่คุณคุ้นเคยไปได้เลย detail มันเป็นยังไง แล้วมันจะสุดยอดขนาดไหน และให้อะไรมาในกล่องบ้าง เดี๋ยวเราลองมาลื้อดูกันดีกว่าครับ สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชื่นชอบใน RC และรถบังคับทั้งหลายนะครับผมเจอกับผมแล้วในกิจ009ในรูปแบบของคลิป Unboxing ก็หมายความว่าเหมือนเช่นเคยนะครับท่านก็ได้รับชมนะครับคลิปแกะกล่องของเล่นรถบังคับของสิ้นเปลืองตังค์ชวนกันป้ายยาเสียตังค์กันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็ของที่ผมจะเอามาแกะกล่อง Unboxing ในคราวนี้ก็เป็นไอ้เจ้านี่ครับนี่กองอยู่ตรงหน้าแล้ว นั่นก็คือ HG นะครับ P408 Military Vehicle รถบังคับ RTR นะครับผมจากค่าย HG จากประเทศจีนนะครับผมเป็นรถในสไตล์แบบรถทหารนะครับผมก็คือเป็นพวก Humvee Military นะครับซึ่งค่าย HG นะครับก็เป็นผู้ผลิตจากจีนนะครับผมก็ผลิตรถบังคับนะครับมาหลากหลายรุ่นพอสมควรนะครับตั้งแต่สมัยแบบแรกเริ่มของเขานะครับสักประมาณสัก 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะเป็นรถบังคับในสไตล์แบบ C&D นั่นก็คือ Copy แล้วก็โคลนออกมานะครับก็จะ Copy รถค่ายดังๆนะครับผมจากส่วนใหญ่ก็จะทามิย่าบ้างนะครับแล้วก็ค่ายฝรั่งทั้งหลายนะครับ Excel บ้างรถสเกลอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางรถสเกลมากกว่าแล้วก็จะมีพวก buggy นู่นนี่นั่นล้อโตด้วยเป็นส่วนประกอบนะครับแต่ก็ส่วนใหญ่จะเน้นหนักมาทางสเกลมากกว่าแล้วที่รุ่นที่ทำให้สร้างชื่อขึ้นชื่อของเขาเลยก็รุ่นที่มันก๊อปทามิยาบลูเซอร์มานะครับผมก็เรียกว่าโตยาโต้นะฮะโอ้ฮิตกันมากเลยนะครับเรียกว่าโคลนมาในแบบเกือบๆจะ1ต่อ1นะครับชิ้นต่อชิ้นเลยอะไรใช้ของทามิยาได้ด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับ HG ก็เริ่มที่จะพัฒนานะครับผมไม่ก๊อปไปแล้วก็เริ่มจะพัฒนารถในแบบต่างๆของตัวเองนะครับจนมาเป็นรุ่นนี้ครับผมล่าสุดจากค่าย HG ของเขาเลยนั่นก็คือ P408 นะครับเป็นรถในสไตล์ Humvee นะครับรถทหารก็เรียกว่างานตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะดีดีมากๆและดีสุดๆเลยนะฮะแล้วก็รายละเอียด detail ทั้งหลายเนี่ยเหมือนรถจริงยิ่งซะยิ่งกว่าแบบค่ายรถบังคับที่ทำมาเนิ่นนานยังแทบจะสู้ไม่ได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูบรรจุภัณฑ์หรือว่าแพ็กเกจของเขากันก่อนนะครับก็แพ็กเกจก็จะมาในรูปกล่องนะครับกล่องกระดาษแข็งขนาดใหญ่ใหญ่มากแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับน้ำหนักรวมกล่องแล้วก็บรรจุภัณฑ์ทั้งหมดใน1 carton ประมาณ10กิโลฟังไม่ผิดครับ10กิโลผมก็ไม่รู้ว่ามันยัดอะไรมาถึงได้หนักขนาดนี้นะครับ หน้ากล่องนะครับก็จะเป็นรูปรถของเขานะฮะเป็น pack shot screenshot ของเขานะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะฮะผมแล้วก็ในลักษณะที่ใส่ไฟเรียบร้อยพร้อมเล่นเรียบร้อยลง detail อะไรเรียบร้อยแล้วส่วนตรงมุมขวาล่างนี้นะครับก็จะมีข้อความเขียนว่า 2.4 GHz นะครับแล้วก็สำหรับอายุเด็กที่อายุ 14 ขวบขึ้นไปส่วนข้างบนนะครับเป็นโลโก้ใหม่เป็น sub-brand ของเขาที่ HG พยายามที่จะดันออกมานะครับก็คือแบรนด์ที่ชื่อว่า traxxas นะครับผมก็ คือคำว่า HG เนี่ยบางคนอาจจะถ้าเป็นนักเล่นในแบบที่ค่อนข้างที่จะ amateur หรือ advanced หน่อยเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันยังมีความเป็นรถจีนอยู่ HG ก็เลยที่จะดันแบรนด์นี้ขึ้นมานะครับเป็น sub-brand ของเขาคือ Trustpet เนี่ยให้มาเป็นหนึ่งนะครับเวลา ทำรถรุ่นต่อไปก็จะใช้พระแบรนด์นี้เอามาก่อนนะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นคำว่า US 4x4 นะครับ Military Vehicle รถคันนี้ยังไม่ได้ Official License จากทางค่าย Humvee เขานะครับก็เลย สามารถที่จะทำรถนะครับให้เหมือนยังไงก็ได้แต่ยังจะใช้ชื่อคำว่า Humvee หรือ Hummer ลงมาในบรรจุภัณฑ์หรือว่าพิมพ์ลงมาตัวรถไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ ลิขสิทธิ์ Official จากทางเขานะครับแล้วก็ส่วนด้านซ้ายล่างนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะครับขนาด1:10นะครับแล้วก็ให้ ชุดไฟนะครับเป็นแบบ16 Channel โอ้โหเลยเชื่อมากเลย16 Channel แล้วก็จะมีพวกชุด motor อะไรมาให้เรียบร้อยด้วยความที่เป็นรถ RTR นะครับทุกอย่างก็ต้องให้มาพร้อมสรรพ ส่วนด้านบนของกล่องนะครับก็จะเป็นหูหิ้วนะครับนี่หูหิ้วแล้วก็เป็นรถนะฮะเป็นรูปรถ Humvee ของเขานี่แล้วก็มีรายละเอียดอะไรเล็กน้อยด้วยนะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้ก็เป็นรายละเอียดของเขาแล้วก็มีอันนี้เป็น serial number นะฮะ และส่วนด้านขวาก็จะเป็นรูป detail ของเขานะครับพร้อมกับฟีเจอร์ต่างๆนะครับผมที่เขาใส่มาในรถคันนี้นะครับ ส่วนด้านล่าง ก็จะเป็นแบบสีที่มีให้เลือกนะครับพร้อมกับชุดไฟที่ require มานะครับว่าชุดไฟมีอะไรบ้างต้องการอะไรบ้างที่จะทำให้มันเล่นได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นรูปแบบนะครับสีที่เขามีให้เลือกอย่างไอ้คันนี้ที่ผมเอามานี่ก็เป็นสี chocolate chip นะครับก็คือเป็นลายพรางทะเลทรายนะฮะ ส่วนด้านหลังของกล่องนะครับดูสิ ก็เป็นฟีเจอร์ทั้งหลายนะครับที่รถคันนี้บรรจงประกอบมาให้นะครับอาทิ motor ก็เป็นขนาด 550 นะครับผมขนาด 12 turn รอบสูงสุดก็ 12,500 รอบนะครับเน้นเป็นแรงบิดไว้ก่อนแล้วก็ส่วนของเพลาคู่หน้าเนี่ยให้มาเป็นแบบ portal แล้วนะครับก็คือมีเฟืองทดที่ปลายเพลานะครับแล้วก็ชุดเกียร์นะครับก็ให้เป็น differential ยังไม่ล็อก diff นะครับแล้วก็เป็นโลหะทั้งหมดเลยนะฮะส่วนเกียร์แน่นอนเอกลักษณ์ของเขาคือมี2เกียร์นะครับมี two speed high low แล้วก็ล้อยางนอกนั้นก็เป็นลักษณะของ detail นะครับการฟีเจอร์นะครับแยกชิ้นทั้งหลายให้มันเหมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะครับสามารถเปิดฝากระโปรงหน้าได้เปิดฝากระโปรงท้ายได้แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับ ปรับแต่งทั้งหลายนะฮะ accessory ที่ทำให้มัน มีความเสมือนจริงว่าเป็นรถทหารมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ส่วนประกอบรถคันนี้มากกว่า 90% นะครับเป็นอลอยเป็นโลหะและอลอยแล้วก็เหล็กเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีใช้พลาสติกอยู่ไม่กี่ชิ้นนะฮะส่วนใหญ่พลาสติกที่ใช้เนี่ยจะเป็นของ part ที่เอาไว้ตกแต่งความสวยงามมากกว่านั่นเป็นเหตุผลนะครับที่ทำให้มันมีน้ำหนักมากขนาดนี้กล่องรวมทั้งหมดที่ประมาณ10กิโลกรัมนิดๆนะครับผม มา เดี๋ยวเรามา แกะกล่องมันดูดีกว่านะครับว่า HG ให้อะไรมาบ้างแล้วก็มันจะแจ่มขนาดไหนนะครับที่ผมจะถึงได้บอกว่าให้ลืมคำว่ารถจีนที่คุ้นเคยไปได้เลยนะครับผม แกะกล่องแล้วเราก็จะเจอกับ เป็น ลักษณะของหูกระเป๋านะฮะให้เราดึงออกมาแล้วก็ ดึงกระเป๋าออกมาแล้วเราก็จะเจอกับ manual นะฮะ เป็นคู่มือแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับผม มี manual นะครับของเจ้ารีโมทนะฮะ Slash 16C นะครับก็คือเป็นชุดรีโมทที่ให้มาใน RTR ตัวนี้นะครับก็คือแนะนำเป็นเพิ่มเติมเบื้องต้นนะครับว่ารีโมทนะครับมีปุ่มอะไรใช้งานยังไงใช้แบตเตอรี่แบบไหนแล้วก็ใช้การแบบใดนะครับก็มีวิธีการบายนะครับวิธีการชาร์จถ้าใช้แบตเตอรี่แบบชาร์จได้ทั้งหลายนะครับมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาจีนนะครับผมอันนี้เป็นแผ่นพับเฉพาะของรีโมทนะฮะแล้วก็อันนี้ เป็นสติ๊กเกอร์นะครับที่จะเอาไว้ตกแต่งไอ้เจ้ารถคันนี้เพิ่มเติมนะครับเนี่ยก็จะเป็นสติ๊กเกอร์ที่จะติดเป็นพวก symbolic ทั้งหลายนะครับผมที่ใช้ในการทหารนะครับแล้วก็เป็นสติ๊กเกอร์ warning คำเตือนนะติดเพื่อให้มันสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ถ้ามีเวลาก็สามารถไปติดได้นะครับสติ๊กเกอร์อันนี้นะครับเป็นระบบ ที่สามารถที่จะดึงขึ้นมานะครับเอาไปแปะที่รถแล้วก็ดึงแถบคาดออกมาดึงออกมาได้เลยนะครับมันจะไม่มีขอบเป็นส่วนรวมนะครับที่ตัวสติ๊กเกอร์เลยคือพูดง่ายๆเลยคือสติ๊กเกอร์พวกนี้มันแยกชิ้นกันหมดเลยนะครับมันจะทำให้ได้ความสมจริงมากขึ้นไปอีกนะครับผมเนี่ยก็ลอกขึ้นมาแปะแล้วก็ดึงตัวเทปที่ดึงออกมาเนี่ยทิ้งไปได้เลยนะครับผมค่อนข้างจะดีทีเดียวนะครับผมยังไม่ค่อยเจอรถสเกลค่ายไหนที่ให้สติ๊กเกอร์แบบนี้มานะครับส่วนใหญ่จะเป็น after market ต้องไปซื้อมาแต่งกันเองต่างหากมากกว่านะครับใจป้ำทีเดียวส่วนคู่มือนะครับก็ให้มาเป็นเล่มนะครับเป็นกระดาษ art ธรรมดาธรรมดานะครับ art มันธรรมดาให้มาเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ แล้วก็มีภาษาจีนกำกับใน command เดียวกันนะครับก็แนะนำคร่าวๆนะครับโอ้อันนี้ชอบมากเลยก็คือพวกคำแนะนำทั้งหลาย warning ทั้งหลายเนี่ย ทาง HG เนี่ยแต่ก่อนเขาเคยก๊อปทามิยาตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นมาเป็นรูปการ์ตูนที่ทำของเขาเองแล้วนะครับผมถือว่าพัฒนาเร็วมากนะครับเนี่ยจาก Copy นะครับตอนนี้เป็น Develop เองได้แล้ว ก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับการชาร์จแบตการเก็บแบตเตอรี่แล้วก็แผนผังนะครับ content ก็คืออุปกรณ์ที่ให้มาในชุดนะฮะ ก็จะมีพวกชุดเครื่องมือนะครับรถรีโมทอะไรพวกนี้ แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้นเหมือนเจ้าแผ่นพับเมื่อกี้นะครับว่ารีโมทใช้งานยังไงมี channel อะไรยังไงนะครับต่อแบตเตอรี่ยังไงนะครับพร้อมกับรูปร่างของ Receive 16 Channel ของเขานะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นวิธีการ setup เบื้องต้นนะครับ calibrate ฟังก์ชันทั้งหลายต่างๆนะครับเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวแล้วก็การใช้งานแบบมันเบื้องต้นนะครับ simple manual แล้วก็อันนี้เป็นวิธีการประกอบก็ให้ผังประกอบมาด้วยนะครับของรถคันนี้ว่าประกอบยังไงชิ้นส่วนยังไงเวลารื้อก็จะได้รื้อได้ถูกต้องนะครับก็ภาพที่ให้มานะครับก็ค่อนข้างคมชัดนะครับเป็น CAD เป็นภาพที่ใช้จะพิมพ์ CAD ออกมาแล้วก็มีสี2สีนะครับมีสีดำและสีน้ำเงินในส่วนของ direction หรือว่าส่วนที่เน้นนะครับผมค่อนข้างที่จะทึ่งกับคู่มือแล้วก็วิธีการอธิบายของเขานะครับทำดีมากนะครับคู่มือบอกกันเลยว่าทำดีมากอธิบายได้ตรงกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันมี2สีดำกับน้ำเงินเนี่ยทำให้ส่วนต่างๆที่เขาเน้นเนี่ยมันแยกออกมาจากตัวรูปหลักเลยทำให้เข้าใจง่ายแล้วก็ประกอบง่ายนะครับ ก็คู่มือก็ให้หนามาในระดับหนึ่งนะครับเพราะรถคันนี้ชิ้นส่วนค่อนข้างที่จะมหาศาลเลยนะครับแล้วก็พวกเกียร์พวกอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ใช้รายละเอียดที่จะค่อนข้างเยอะกว่ารถของเล่นปกติของทางค่ายทั่วไปนะครับผมด้านหลังก็บอกวิธีการ set up ด้วยนะครับ set up ตัวชุดเกียร์นะครับแล้วก็ชุดเฟืองทั้งหลายแล้วก็วิธีการประกอบล้อยางนะครับทั้งหมดเลยส่วนด้านหลังก็เป็น part นะครับ part number ก็คือเบอร์ไกด์ของอะไหล่ทั้งหลายนะครับว่าอะไรแตกหักพังเสียหายเนี่ยก็สามารถที่จะจดเบอร์พวกนี้นะครับแล้วก็ไปหาซื้อในเว็บที่เขาขายพวกอะไรพวกนี้อยู่แล้วหรือจะไปที่เว็บของ HG เองก็ได้นะครับเขามีเว็บขายอยู่ด้วยนะโอเคคู่มือเรียบร้อยแล้วต่อไป มาแกะกล่องดูดีกว่านะครับ กล่องที่ให้มานะครับก็เป็นโฟมนะครับเป็นโฟมอัดแข็งมาในลักษณะของกระเป๋าแข็งแรงเลยนะครับโอ้โหกล่องน่าทึ่งมากนะครับสามารถที่จะใส่พกท้ายรถออกไปเล่นได้ทั้งกล่องนี่เลยทั้งกระเป๋าเลยนะครับตรงนี้ก็มีหูหิ้วนะครับแข็งแรงเลยเป็นหูหิ้วแบบ สปริงด้วยนะครับนี่เห็นไหมเหมือนหูพวกกระเป๋าเดินทางชั้นดีเลยนะครับแล้วก็ ส่วนฝาเปิดเนี่ยเดี๋ยว ฝาเปิดนี่เป็นระบบแม่เหล็กนะครับใช้แม่เหล็กแรงดึงสูงนะครับ mark ไว้รอบๆแล้วก็ดูดด้วยกันกับทางฝานะครับแล้วก็มีบานพับนะครับเป็นโลหะไม่ค่อยเจอรถที่ให้บรรจุภัณฑ์ที่ หรูหราแล้วก็แข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงมากขนาดนี้มาก่อนนะครับนี่อันนี้ก็เป็นชุดรีโมทนะครับเดี๋ยวผมแยกออกมาก่อน รถหนักจริงๆนะฮะ หนักหนักมากหนักสุดๆเลยเดี๋ยวเรามาดูของที่เขาให้ bundle มาในกล่องก่อนว่ามีอะไร โอเคของที่ให้ bundle มาในกล่องของรถคันนี้นะครับก็จะเป็นมาดูกันหน่อยก็จะเป็น เครื่องมือนะครับเครื่องมือหัว hex หกเหลี่ยมนะครับก็ให้มาทุกไซส์เลยนะฮะขนาด 2 2.5 แล้วก็ 3 มิลนะครับซึ่งก็จะใช้ในรถคันนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็ให้เป็นไขควงมาเลยนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นในส่วนของ ตลับนะครับรังลูกปืนนะครับที่จะเอาไว้ใส่บนป้อมปืนข้างบนนะครับผมก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับงานฉีดค่อนข้างดีทีเดียวแต่ยังไม่ได้ทำสีแบบแยกจุดเฉพาะจุดมาให้นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นปืนนะครับผม ปืนอันนี้ทำเป็นแยกสีมาให้นะครับเป็นสีเทาแล้วก็สีครีมนะครับที่ตรงตามสีของตัวรถ งานฉีดพลาสติกค่อนข้างละเอียดนะครับสวยงามมากเลยถ้าเราเอามาขัดนะครับแล้วก็ dry brush ให้มันอีก สมจริงมากขึ้นอีกหน่อยนี่มันจะแจ่มมากเลยนะครับแล้วเวลาใช้งานเราก็เอามาติดตั้งกับแผงของเจ้าตัวลูกปืนแบบนี้นะครับแล้วก็ไปใส่ไว้ตรงป้อมปืนนะครับบนหลังคาโอ้โหรับรองเหมือนจริงมากเลยนะครับอันนี้ก็ให้มาก็เป็นพลาสติกทั้งคู่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นฐานนะครับสำหรับเอาไว้เสียบกับปืนที่อยู่บนป้อมนะครับนี่อันนี้เป็นโลหะเลยนะครับ เสียบกับตัววันนี้นะฮะมันก็จะสามารถหมุนได้นะครับเหมือนของจริงเลยนอกนั้นก็เป็นในส่วนของ neck strap นะครับสำหรับเอาไว้นะครับล็อกกับรีโมทแล้วก็เป็นสายห้อยคอนะครับเพราะว่ารีโมทตรงนี้ขนาดจะค่อนข้างใหญ่แล้วเวลาใส่แบตเตอรี่น้ำหนักจะค่อนข้างมากนะครับก็จะต้องมีสายนะครับเอาไว้ให้ห้อยคอด้วยก็ให้มาด้วยนะครับแล้วนี่ก็เป็นสาย USB นะครับ ถ้าใครใช้แบตเตอรี่ที่ชาร์จได้เนี่ยก็จะได้ไม่ต้องถอดแบตออกนะครับ เอานี้เสียบกับที่ชาร์จมือถืออะไรทั่วไปของเราก็สามารถชาร์จไฟได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นนะครับพวกอะไหล่ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีประแจแล้วก็มีสาย cable tie นะครับ เอาไว้รัดเผื่อเราอยากจะอัปเกรดอุปกรณ์อะไรทั้งหลายแหละก็จะได้เอาไว้รัดความยุ่งยากของมันไว้นะครับ แล้วก็มีประแจนะครับสำหรับไขตั้งลิงก์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็บล็อกสำหรับถอดล้อนะครับ แล้วก็มีน็อตเผื่อมาไว้ให้ถ้าอะไรหายก็สามารถเอานี้ไปเป็น spare ได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเราลงมาดูตัวรีโมทกับรถกันบ้างดีกว่านะครับ รีโมทที่ให้มานะครับก็ให้มาเป็นรีโมทแบบ stick type นะครับก็เป็นรีโมทของเครื่องบินนะฮะถ้าใครคุ้นๆกันนี่เป็นพวกรีโมทที่ใช้กับฮอนะครับหรือเครื่องบินปีกหมุน หรือไม่ก็เครื่องบินปีกตรึงนะครับเครื่องบินใบพัดทั้งหลายแล้วทรงของรีโมทก็จะออกแนวก๊อปทางฟูตาบ้ามานะครับผมแล้วก็เป็นรีโมทแบบ Trusted 16C ก็คือ 16 Channel ส่วนรายละเอียด detail ต่างๆของตัวรีโมทเนี่ยก็จะมีสวิตช์ปรับทั้งหลายนะครับที่ยกมาจากระบบของเครื่องบินเลยนะครับ16 Channel ก็จะมีทั้งปุ่มปรับทางด้านหัวนะครับแล้วก็ทางด้านข้างตรงนี้แล้วก็ปุ่มตั้ง trim ตรงกลางตรงนี้นะครับนอกจากนั้นตัว stick เนี่ยก็สามารถโยกได้ใน4ทิศทางนะครับของทั้ง2ก้าน stick เลยนะครับและข้างล่างเนี่ยก็เป็นสวิตช์เลื่อนนะครับไว้ปรับ reverse หรือ normal ของแล้วก็เป็นฟังก์ชันต่างๆนะครับที่รถคันนี้จะสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้แต่ในทางเบื้องต้นเนี่ยรถคันนี้แกะกล่องมาแบบนี้ มันจะยังมีฟังก์ชันแค่พื้นฐานนะครับก็คือเปลี่ยนเกียร์กับเดินหน้าแล้วก็เลี้ยวเท่านั้นนะครับผมใช้อยู่แค่3 Channel หลักนะครับยังไม่มีอย่างไอตัวเนี้ยรีโมทตัวเนี้ยก็จะมีทั้ง smoke นะครับทั้งเบรกทั้งเกียร์เปิดไฟได้นะครับแล้วก็ตั้งส่วนอื่นๆนู่นนี่นั่นได้หมดซึ่งเราจะต้องมาอัปเกรดทีหลังกันอีกทีนะครับแต่ ชุดควบคุมเนี่ยเราไม่ต้องอัพละอยากใส่อะไรก็ใส่ไปแต่สามารถใช้ร่วมกับชุดรีโมทตัวเนี้ยได้เลยนะครับเพราะว่าเขาให้มาเผื่อค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยลูกเล่นข้างบนเนี่ยครับเนี่ยปรับเป็น3 Channel ได้นะครับผม L N R ได้หมดทุกสวิตช์เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังสามารถตั้ง trim นะครับผม trim ของ Channel ทั้งก้าน stick ทั้งคู่เนี่ยได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนนะครับระบบเลี้ยวนะครับไม่ว่าจะเป็น Mono Servo หรือว่า Dual Servo ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น hook นะครับเอาไว้คล้องคอเวลาถือเล่นจะได้ไม่ต้องปวดแขนนะครับปวดคอแทน <laughs> ส่วนด้านหลังนะครับก็เป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่นะครับก็ใช้ AA นะครับขนาด 6 ก้อนนะครับ AA 1.5 โวลต์ 6 ก้อนแล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะยกออกมาแล้วก็ใช้เป็นแบต LiPo ได้นะครับได้ตั้งแต่ 2 หรือ 3 เซลล์ก็ได้นะครับผมบอกว่า range ค่อนข้างกว้างก็คือ 4 ถึง 11 โวลต์เลยทีเดียวนะครับค่อนข้างสะดวกเลยอันนี้ผมชอบมากฝาปิดก็ให้มานะครับเป็นฝาปิดแบบปกติรูปทรงของรีโมทก็ เหมือนกับพวกฟูตาบ้าครับผมจับถนัดมือนะครับแต่น้ำหนักรีโมทไม่ค่อยมากเท่าไหร่เสาให้มาเป็นเสาคู่นะครับโอ้โหน่าทึ่งมากเลยแล้วข้างหลังก็มีบาร์นะครับเอาไว้วางหรือว่ากันรีโมทล้มเสียหายนะครับผมให้มาด้วยโอ้สุดยอดสุดยอดให้รีโมทมาได้แบบ โอเวอร์จริงๆนะครับ <laughs> โอเวอร์กว่าที่จะเอาคนที่เล่นรถจะเอามาใช้ได้นะครับ16 Channel เนี่ยทำไมต้องให้มาเยอะขนาดนี้นะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะครับต่อมาแล้วก็มาดูพระเอกของเราบ้างดีกว่านั่นคือรถนะครับผม Humvee นะครับผมก็เป็นรถในขนาด1:10 แต่ด้วยถ้าใครเห็นก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไม1:10 มันใหญ่ขนาดนี้คือรถ humvee ที่ใช้ในทางทหารจริงๆเนี่ยฐานล้อแล้วก็ต่างๆเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไอ้รถ1:10 ที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นปิกอัพเป็น SUV 1:10 พวกนั้นเทียบกับ1:10 ที่ใช้ในทางทหารเนี่ยรถทางทหารจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับแล้วพอด้วยสเกลพอ1:10 จริงๆเนี่ยมันก็เลยจะใหญ่กว่าไอ้รถที่เราเล่นกันอยู่นิดหน่อยระดับหนึ่งนะครับก็งานประกอบด้านนอกนะครับก็เป็นพลาสติกแข็งทั้งหมดเลยนะฮะ detail ที่ให้มาทั้งหลายเนี่ยสมจริงมากนะครับงานฉีดพลาสติกเนี่ยแทบไม่มีที่ติเลยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบแยกชิ้นหมดเลยนะฮะอย่างตัว snorkel นี่ก็แยกชิ้นมาให้เรียบร้อย กระจกข้างนะครับก็แยกชิ้นมาให้นะครับผมสามารถพับได้แล้วก็ตัวกระจกข้างยังมีโครงที่เป็นโลหะนะครับก็คือเป็นโครงโลหะจริงๆไม่ต้องกลัวว่ามันจะเสียหายพังได้ง่ายๆนะฮะนี่พับได้ด้วยนะครับเป็นโลหะด้านหลังก็มีเสาอากาศนะครับตรงนี้แท่นสำหรับเสียบเสาอากาศแล้วก็ประตูข้างนะครับก็สามารถเปิดได้ เปิดได้ทุกบานเลยนะครับ ประตูข้างก็เปิดได้ detail ภายในประตูนะครับก็เหมือนรถ Humvee ของที่เขาใช้จริงๆเลยนะครับแล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมในส่วนของ cockpit ภายในเนี่ยก็ทำมาได้เหมือนจริงนะครับเรียกว่าย่อมาในแบบ1:1 จริงๆเลยนะครับ ตัว cockpit เนี่ยก็ชุดเกียร์นะครับชุดขับเคลื่อนพวงมาลัยทั้งหลายแหล่เบาะนั่งเนี่ยให้มาเหมือน Humvee รถจริงๆเขาเลยนะครับโอ้ทำได้น่าทึ่งมากนะครับ HG นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมแล้วก็ในส่วนของป้อมปืนด้านบนนะครับก็สามารถที่จะเปิดมานะครับแล้วก็เป็นฝาพับเหมือนของจริงด้วยสามารถที่จะติดตั้งหุ่นทหารเข้าไปติดปืนเข้าไปนะครับแล้วก็ หันได้ด้วยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำได้นะครับจีนนี่นอกจากนั้นนะครับผมในส่วนของด้านท้ายรถเนี่ย ก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับที่มีฮุกหูฮุกนี่ก็เป็นโลหะด้วยนะครับเป็นเหล็กด้วย ดึงขึ้นมานะครับเราก็จะพบกับนี่ครับเป็นโช้คนะครับโช้คสำหรับยึดฝากระโปรงหลังเนี่ย เห็นไหมครับเหมือนโช้คจริงๆเลย โช้คค้ำนะครับโช้คเป็นโลหะบานพับเป็นโลหะนะครับทำเป็นเล่นไปแล้วก็จะมีกล่องของอุปกรณ์เครื่องมืออยู่กล่องนี้ก็จะเป็นที่ที่อยู่ของเอาไว้เก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับนี่เห็นปลั๊กแบตเตอรี่เป็นแบบปลั๊กดินแดงมาให้เวลาเราใช้แบตเตอรี่แล้วก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปแล้วเราก็ล็อกกล่องนี้เข้าไปนะครับมันก็จะเหมือนจริงนะครับนอกจากนั้นในนี้ก็ยังมีส่วนของปืนนะครับ Browning M2 เป็น accessory นะครับ detail ให้เหมือนจริงนะครับนอกจากนั้นฝาท้ายนะครับเราก็สามารถที่จะเปิดได้ เห็นไหมครับฝาท้ายเปิดได้มีโซ่ห้อยจริงๆนะครับผมเหมือนรถทหารจริงๆเขาเลย ทำได้น่าทึ่งมากนะครับผมค่อนข้างทึ่งกับรถคันนี้พอสมควรเลยนะครับผมส่วนในส่วนของทางด้านหน้ารถนะครับทางด้านหน้ารถอันนี้ก็จะเป็น grille นะครับกันชนก็สามารถพับลงมานะครับมี ช่วงยึดนะครับนี่ถ้าผลักขึ้นมาตรงนี้ก็จะยึดล็อกเอาไว้นะครับแต่สามารถผลักลงมานะครับผมแล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะเป็นส่วนของสวิตช์ปิดเปิดนะฮะจะอยู่ทางด้านนี้ ใต้กันชนหน้านี้ครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดนอกจากนั้นฝากระโปรงหน้าก็สามารถเปิดได้นะครับโดยการผลักสลักล็อกอันนี้ลงมานะฮะปึ๊บ พอเอาห่วงออกแล้วเราก็สามารถที่จะยกหัวมันขึ้นมาได้นะครับผมเราก็จะเห็น detail นะฮะส่วนของเครื่องยนต์นะครับก็จำลองมาจากของจริงเลยนะครับมีส่วนของกรองอากาศนะครับ snorkel วิ่งเข้ากรองอากาศตรงนี้เป็นแผงรังผึ้งนะครับเอาไว้ระบายความร้อนอันนี้ก็เป็นหัวเกี่ยว hook อุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ทางทหารที่จะมา mask ไว้ข้างหน้านะครับแล้วก็ส่วนของแผงเครื่องยนต์เนี่ยก็จะมีสลักอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเปิดมาแล้วก็จะเจอกับตัวอุปกรณ์ชุดไฟฟ้าของเรานะครับที่จะใช้ทำให้รถคันนี้มันวิ่งได้นะครับที่เห็นหลักๆก็คือจะเป็น receiver นะครับของ Traxxas สปีดขนาด 16 Channel นะครับผมก็ ใช้หลักๆอยู่ 3 ช่องนะครับแล้วก็เหลือว่างอีก 10 กว่าช่องเลยอยากอัพอะไรนะครับ ยัดเข้าไปได้เต็มที่เลยแล้วก็เห็นนะครับ servo นะครับตรงนี้เป็น servo ขนาด 9 กิโลนะครับเฟืองเหล็กกันน้ำแล้วนอกจากนั้นก็ยังเห็นตัว ESC นะครับนอนนิ่งอยู่ข้างในนะครับเป็นคัน ESC รุ่นนี้ให้มาขนาด 160 แอมป์นะครับผมก็รับไฟได้ 2 หรือ 3 เซลล์ก็ได้รถคันนี้นะครับสามารถอัพได้ทั้ง ชุดไฟนะครับไฟส่องสว่างก็ได้ชุดเสียงเครื่องยนต์ก็ได้เสียงปืนกลเสียงอะไรก็ได้หมดนะครับนอกจากนั้นก็ยังสามารถนะครับอัปเกรดในส่วนของชุดควันนะครับแล้วก็ motor ที่จะ หมุนนะครับอุปกรณ์ต่างๆหรือว่าหุ่นทหารต่างๆให้เหมือนจริงได้ยิ่งขึ้นไปอีกนะครับมันจะมีส่วนที่เอาไว้อัปเกรดนะครับให้ป้อมปืนตัวนี้หันได้ด้วยนะครับด้วย motor ของมันเองนะครับผมงาน detail ทั้งหลายเนี่ยบอกได้เลยว่าเหมือนจริงมากนะครับแล้วก็ detail งานฉีดงานหล่อพลาสติกเนี่ย น่าทึ่งมากนะครับผมมันเนี้ยบเนี้ยบจนผมยังทึ่งเลยนะฮะเนี่ย เรียกว่ารถญี่ปุ่นหรือว่ารถฝรั่งบางค่ายยังทำสู้ค่าย HG ตัวนี้ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ความแข็งแรงตามจุดยึดต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะแล้วก็ความพอดีนะครับของฝาครอบจุดยึดหรือว่าส่วนของที่จะพับนะฮะจะหมุนจะพับแล้วก็รอยประกบทั้งหลายเนี่ยไม่มีที่ติเลยนะฮะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าเขาทำได้จริงๆแล้วก็ส่วนของ light cup เนี่ยก็จะเป็นแบบเบ้านะครับเราสามารถที่จะเอาหลอดไฟนะครับมาติดตั้งได้ในทุกจุดของตัว light cup เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างและระบบขับเคลื่อนกันก่อนนะครับ ช่วงล่างของรถคันนี้นะครับก็เป็นอิสระ4ล้อนะครับเป็นแบบ Double Wishbone หรือว่าก็คือไอ้เจ้าปีกนกนะครับที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับให้มาใน4ล้อเลยนะครับแล้วก็ส่วนของช่วงล่างเนี่ย ขออนุญาตคว่ำนี้ ส่วนของช่วงล่างเนี่ย ขับเคลื่อนด้วยเพลานะครับผมเพลากลางอย่างตรงนี้เราจะเห็นว่าเป็นเพลากลางแบบ2ตอนนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เพลากลางแบบตอนเดียวต่อจาก ชุดเกียร์หลักนะครับแล้วก็จะเห็นท่อไอเสียนะครับเป็นโลหะนะครับท่อไอเสียนี่เป็นโลหะแล้วก็ท่อไอเสียต่อมากับชุดช่วงของเครื่องยนต์ช่วงหน้านี้ก็เป็นโลหะเป็นโลหะหมดเลยนะครับใช้นอกจากใช้ให้ความสวยงามแล้วเนี่ยยังใช้ดามนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตัวโครงรถเข้าไปด้วยนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของจำลองเป็นถังน้ำมันนะครับที่อยู่ด้านใต้นะครับแล้วก็ปีกนกทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเพลาแบบกระดูกหมานะค่อนข้างจะสั้นนิดนึงแล้วก็มีส่วนของลิงก์เลี้ยวนะฮะที่จะใช้ลิงก์ขนาด M4 นะครับยึดอยู่กับตัวสลักคานหลักตรงนี้นะครับผมนี่แล้วก็ในส่วนของแชสซีตัวนี้ให้เป็นโลหะเป็นเหล็กแล้วก็ส่วนของ brace นะครับที่เอาไปยึดแชสซีทั้งซ้ายทั้งขวาเข้าด้วยกันให้เป็นอลูมิเนียมหล่อปีกนกให้เป็นอลูมิเนียมหล่อชุดบังคับชุดเลี้ยวชุดรับแรงสั่นสะเทือนทั้งหลายให้เป็นโลหะอลูมิเนียมหล่อทั้งหมดเลยรวมทั้งเฟืองภายในเรียกว่ารถคันนี้ เป็นโลหะเกือบหมดเลยนะครับเกิน 90% เลยนะครับส่วนชิ้นส่วนประกอบหลักน่าทึ่งมากนะครับคือผมนึกไม่ออกเลยว่ามันจะแข็งแรงสมจริงได้ขนาดนี้นะครับเขาทำได้ขนาดนี้แล้วนะครับโช้คก็ให้เป็นโช้คอลูมิเนียมนะครับแต่ยังเป็น friction damper นะครับยังไม่ใช่โช้คน้ำมัน แล้วก็เกียร์ก็ให้มาเป็น2ชั้น2 สปีดนะครับก็มีทั้งช้าทั้งเร็วนะครับผมส่วนของด้านใต้เนี่ยก็ทำได้เหมือนจริงมากๆโอ้โหผมไม่อยากจะเชื่อเลยโอเค ด้วยความที่มันใช้ส่วนประกอบนะครับที่เป็นโลหะมากขนาดนี้นะครับน้ำหนักรวมของรถเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างมากพอสมควรเลยนะครับด้วยน้ำหนักเปล่าของตัวรถเนี่ยยังไม่ใส่แบตเตอรี่ยังไม่ใส่อุปกรณ์อะไรอื่นๆเนี่ยก็ล่อไป9กิโลกว่าๆแล้วนะครับถ้ารวมกับรีโมทด้วยอะไรด้วยเนี่ยเวลาพกไปเล่นนะก็ต้อง <laughs> มีพละกำลังกันสักหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดว่าต้องหิ้วไปในเล่นในทางไกลๆนะครับก็ไม่ได้เบาเท่าไหร่นะครับอาจจะล้าแขนได้นะครับผมโอเค เดี๋ยวเราลองมาใส่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็ลองวิ่งล้อลอยดูก่อนว่ามันจะวิ่งได้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็เกียร์ทำงานได้จริงๆหรือเปล่านะครับผมโอเคแบตเตอรี่ผมก็จะใช้แบตเตอรี่นะครับ2เซลล์อันนี้ส่วนของแบตรีโมทผมก็ใช้รีโมท AA นะครับ6ก้อนนะครับ เดี๋ยวมาใส่รีโมทกันก่อนนะครับ ปุ่มเปิดปิดรีโมทนะครับอยู่ตรงส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับเราสามารถเลื่อนขึ้นแล้วก็เปิดระบบต่างๆใช้งานได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาใส่แบตที่ตัวรถกันต่อนะครับแบตก็จะใส่ในส่วนของท้ายรถนะครับในส่วนของกระโปรงหลังตรงนี้นะครับเปิดมาก่อนแล้วก็ยกขึ้นไปนะครับแล้วก็เปิดในส่วนของเทรนะครับที่เอาไว้เก็บลังอุปกรณ์อันนี้ออก เราก็จะเจอกับสายแบตนะฮะเราก็เสียบเข้าไปแล้วก็เอาแบตยัดเข้าไปนะครับ ปิดฝาท้ายนะฮะ โอเค แล้วก็แท่นวางรถนะครับมันจะได้ไม่พุ่งตกโต๊ะผม เปิดรีโมทนะครับ โอเคเสร็จแล้วผมก็จะเปิดสวิตช์รถนะครับ มันก็จะพร้อมทำงานแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคมาอธิบายการทำงานของรถคันนี้เบื้องต้นกันก่อนนะครับก็ชุด kit RTR ที่ให้มานี่นะครับก็จะมีฟังก์ชันในส่วนของการเร่งนะครับผมเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เลี้ยวแล้วก็ชุดเปลี่ยนเกียร์นะครับผมแต่ว่าเกียร์ของเจ้ารถคันนี้มันจะเป็นเกียร์แบบ3จังหวะไม่ใช่แค่ High กับ Low แต่ยังมีเกียร์ N นะครับก็คือเกียร์ว่างด้วยอย่างตอนนี้มันเป็นเกียร์ว่างนะครับสังเกตว่าล้อมันจะไม่หมุน ก็เกียร์ว่างมีประโยชน์ยังไงก็เอาไว้ใช้นะครับเวลาเราติดชุดเสียงเนี่ยชุด sound หรือชุดควันเนี่ยก็เอาไว้ burn เครื่องโชว์นะครับ ก็ไว้เร่งเครื่องโชว์เสียงนะครับแล้วก็ปล่อยควันอะไรตามเรื่องตามราวนะครับส่วนถ้าอยากจะวิ่งแล้วนะครับก็สามารถมาปรับได้ตรงก้านโยกตรงนี้นะครับถ้าเลื่อนขึ้นเนี่ยก็จะเป็นเกียร์ high นะครับ เนี่ย ตอนนี้มันก็จะวิ่งกระฉูดแล้วนะฮะ แต่ถ้าเลื่อนลงนะครับก็จะเป็นเกียร์ low ก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ใช้ stick ทางด้านขวาได้เหมือนปกตินะครับ แล้วก็ตั้ง trim ตรงนี้นะครับ trim ของ channel ต่างๆนะครับแล้วก็ สามารถตั้ง reverse นะครับหรือว่า normal ในส่วนของทุก channel ได้ที่ด้านล่างนะครับพร้อมกับเป็น multi function ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นควันเป็นแสงเป็นอะไรเนี่ยเป็น sound เนี่ยก็สามารถเซตได้ที่ด้านล่างแล้วก็ใช้งานที่ด้านปุ่มด้านบนนะครับทั้งหลายเนี่ยสวิตช์โยกทั้งหลายเนี่ยสามารถใช้งานได้ทุก channel เลยเพราะว่าเขาให้ receive มานะแบบ16 channel แล้วนะครับเราไม่ต้องไปเปลี่ยน receive ทีหลังเลยอยากได้อะไรก็พ่วงเอาที่ receive ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ โอเค จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับรีวิวแกะกล่อง Unboxing นะครับเจ้า HG P408 นะครับผม Humvee Military Vehicle ไซส์ใหญ่คันนี้นะครับผมก็ด้วยคุณภาพนะครับผมแล้วก็งานประกอบชิ้นส่วนต่างๆการออกแบบชิ้นส่วนต่างๆของค่าย HG ในรถคันนี้ทำให้มันล้มล้างความคิดของคำว่ารถของเล่นจากจีนนะครับในหัวผมไปได้พอสมควรนะครับด้วยความละเอียดนะครับการออกแบบนะครับงานฉีดทั้งในส่วนของพลาสติกงานทำสีแล้วก็ในส่วนของงานโลหะเนี่ยคุณภาพเขาพัฒนาขึ้นกว่าเดิมได้อย่างแบบก้าวกระโดดเลยนะฮะคือเขาไม่จำเป็นที่จะต้องไปก๊อปปี้นะฮะรถจากค่ายดังๆหรือว่ารถที่เป็นตำนานทั้งหลายอีกแล้วนะครับเขาสามารถที่จะผลิตออกแบบแล้วก็ผลิตแล้วก็พัฒนาโครงแชสซีแล้วของเล่นต่างๆเขาได้ด้วยตัวเขาเองแล้วไอ้เจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับผมแล้วก็ ความที่ detail รถมันเหมือนจริงนะครับ แล้วก็ส่วนประกอบทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียด แล้วก็สามารถที่จะขยับได้ในทุกจุดอย่างเงี้ยทำให้มันเหมาะมากกับอะไรครับ คือการเหมาะมากกับการเอาไป modify นะครับทำให้มันเสมือนสวยสมจริงมากขึ้นไปอีกนะครับ อย่างถ้าเราอย่างส่วนของป้อมปืนอย่างเงี้ย ถ้าเราหาหุ่นทหารนะครับผมในขนาด1:10ทั้งหลายมาเอาปืนติดเข้าไปแล้วหุ่นทหารเข้าไปเนี่ย มันจะเหมือนจริงมากเลยนะครับเราสามารถที่จะเอาไปเล่นเข้าแบบ ทำเป็น mini story นะครับผมเป็นฉากรบง่ายๆด้วยกล้องสมาร์ทโฟนของเราเอารถเข้าไปวิ่งนะครับใส่ sound ยิงกันก็ได้นะครับ หรือจะเอาไปพากับรถถังก็ได้เหมือนกันนะครับโอ้โหน่าสนุกมากเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องโดยสารภายในอะไรพวกนี้ก็ให้มาเป็นแบบเหมือนจริงแล้วนะครับทำให้มันเป็นรถที่สนุกมากนะครับในการ modify ให้มันเป็นรถสเกลที่สมจริงมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันนะครับในคลิปนี้ก็รบกวนนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็ติดตาม Channel ของผมใน YouTube ด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านที่สงสัยนะครับว่าเอ๊ะคุณกิต HGP 408 คันนี้ราคาเท่าไหร่ได้มายังไงอยากได้มั่งต้องทำยังไงนะครับผมก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมที่ LINE ID gidd009 ทางด้านนี้ หรือถ้าจะเข้าไปอัปเดตนะครับ ผลงานของผมของเข้ามามีอะไรขายบ้าง ตอนนี้ผมกำลังทำอะไรอยู่มี body อะไรที่เสร็จแล้วบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมที่ Facebook นะครับกิจ009 ทางด้านนี้ และถ้าใครนะครับอยากจะได้อุปกรณ์ RC นะครับขี้เกียจรอแล้ว AliExpress นานเหลือเกิน Lazada Shopee นานเหลือเกิน ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมที่ shopee.co.th/gidd009 ทางด้านนี้ ของที่ผมมีพร้อมส่งก็จะถึงมือท่านนะครับใน 1-2 วันเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิว Unboxing นะครับเจ้ารถบังคับคันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมคราวหน้ามีแกะกล่องอะไรอีกบ้าง รบกวนติดตามผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ